สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่นิ่มซิตี้นะคะ อยู่หน้าร้านไดโซค่ะ วันนี้เรามาเจอรถ food truck คันน่ารักนะคะ ที่มีชื่อเสียงตอนนี้น้องใหม่เลยค่ะ ขายของหวานชื่อว่าลอดช่องไทยเจียงใหม่ค่ะ เรามาดูรถนะคะ อันนี้คือโลโก้ของเรานะคะ ที่มีตุงนะคะสื่อสื่อสื่อถึงความเป็นล้านนานะคะ แล้วก็ใช้สีส้มที่โดดเด่นนะคะทำให้ดูน่ากินมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ผลิตภัณฑ์เรามีสองแบบค่ะ คือแบบถุงนะคะ เป็นถุงลอดช่องแล้วก็ถุงน้ำกะทิ อีกแบบหนึ่งคือเป็นแก้วค่ะ ซึ่งใช้ตอกจาก เอ่อกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาพบน้องปอค่ะ
สวัสดีค่ะลอดช่องไทยเจียงใหม่เจ้า วันนี้เรามีลอดช่องทั้งแบบถุงและแบบแก้วนะคะ นี่แบบถุง สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลย แบ่งได้สองถ้วยเลยนะคะ ไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยค่ะทำจากใบเตยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่ค่ะดูจากเมนูของเราได้เลยนะคะ ชิคๆมากเลยค่ะ ราคาถูกมาก ต่อไปค่ะ เป็นแบบแก้วน่ารักมาก ทำจากไม้ไผ่ด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ใช้พลาสติกค่ะ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ มาดูท็อปปิ้งกันค่ะ มีฟักทองค่ะ แล้วก็มีลูกเดือยสายสุขภาพนะคะ มีทับทิมกรอบอร่อยๆค่ะ แล้วก็มีลูกชีสฉ่ำๆเลยนะคะ ที่สำคัญร้านเรามีอย.ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพค่ะ
ใครที่มาซื้อในช่วงนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ปี หกสาม แค่เช็คอินค่ะ ส่วนลด ห้า บาทเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูด้านหลังรถนะคะ ด้านหลังเรามีที่นั่งสามที่นะคะ ที่สามารถนั่งชิลๆแล้วก็ กินลอดช่องอร่อยๆได้เลยค่ะ ใครว่างๆแวะมาทานที่ร้านเราได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงจนถึงทุ่มหนึ่งค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ใครสนใจติดตามเพจได้เลยนะคะ ลอดช่องไทยเจียงใหม่ค่ะ หรือโทรโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง แปด ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราขอแนะนำร้านเราแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามในคลิปต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย